ปารีณามาปารีณากันหน่อยมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเนี่ยนะ ศาลเนี่ยฎีกาเนี่ยนะครับ นะ จับตากันดีๆว่าศาลฎีการรับเรื่องในส่วนตรงนี้ของปปช.ถ้ารับเรื่องพิจารณาเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะปารีณาเนี่ยนะ ต้องกระเด็นไปนั่งนะฮะทำงานที่บ้านแทนการทำงานในสภาทันทีนะครับ คือถ้าศาลฎีการรับเรื่องวันที่ยี่สิบสามที่จะถึงเนี่ย สองสาม วันเนี่ยนะรับพิจารณาตัดสินเนี่ยนะครับว่า คดีของปารีณาเนี่ยตกลงความผิดเนี่ยพิจารณาตามกระบวนการถ้าศาลฎีการรับวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับปารีณาเป็นอันต้องสิ้นสุด ความเป็นสมาชิกภาพสสทันทีนะครับ แล้วโดนโทษแบนทางด้านการเมืองถึงสิบปีนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบสามเป็นเดดไลน์ของปารีณาไกรคุป ว่ายังจะได้นั่งทำงานในสภาหรือเปล่า นะครับหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยปารีณานะครับฝั่งที่เชียร์ปารีณาบอกปารีณามีความรู้ความสามารถให้คนเก่งแบบนี้นั่งอยู่ในสภาเถอะ สงสารเขาให้โอกาสเขาเออเหรอ คือวันนี้เนี่ยคุณปารีณาเนี่ยเท่าที่สังเกตในการทำงานของคุณปารีณานะตั้งแต่เข้าไปในกรรมาธิการปปชนะของท่านเสรีพิศุทธ์เตมียเวทก็มีแต่เรื่องมีแต่ราว ได้ข่าวว่านะประธานกรรมาธิการปปชท่านเสรีพิศุทธ์โยนงานอะไรเข้าไปคุณปารีณาก็ไม่เคยจับไม่เคยต้องไม่เคยทำงาน แล้วเข้ามาประชุมกรรมาธิการคุณปารีณาก็เข้าสายตลอดออกก่อนตลอดเข้ามาก็เล่นแต่โทรศัพท์นี่คือข่าวสารที่ประชาชนเขารับรู้รับทราบซึมซาบมาตั้งแต่คุณปารีณา เข้าไปทำงานที่กรรมาธิการปปชแล้ว เข้าไปป่วนว่างั้นเถอะ วันนี้ท่านเสรีบอกว่าเข้าไปป่วน ในกรรมกรรมาธิการปปชไม่พอฉันก็ปวดหัวเหลือเกิน ท่านเสรีพิศุทธ์ก็ปวดหัวเหลือเกิน วันนี้ เข้าไปในป่วนพอกรรมาธิการปปชซาไปก็เข้าไปในป่วนในสภาแทน วันนี้ในสภาโอ้โหปวดหัวจริงๆสสผู้ทรงเกียรติ นะครับประท้วงไม่ได้หยุดเลยโอ้ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน บางทีนั่งหลับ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 อยู่เอ่ยชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตื่นขึ้นมาเอาใคร ใครมาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาประท้วงทันทีไม่รู้ว่าประท้วงเรื่องอะไรยกมือประท้วงไว้ก่อน บางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วผลงานของปารีณามีอะไรจับต้องเป็นชิ้นเป็นอันได้มั้งไหมเนี่ย ตั้งแต่อยู่มาฝ่ายเป็นฝ่ายรัฐบาลเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเชียร์ลุงป้อมเลียไข่ลุงป้อมเนี่ย ปีสองปียังไม่มีผลงานอะไรให้เห็นเลย วันนี้ผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีผลงานก็ออกมาซะเดินออกมาซะ ปารีณาบอกว่าวันนี้เนี่ยโอ้อย่ามาทับถมคนล้มแล้วอย่าข้าม ปารีณาก็ออกมาอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะ ออกมาขอความเป็นธรรมจากปปช หลังจากที่ก่อนหน้านั้นขู่ปปชด้วยนะ ว่าตัวเองเนี่ยนะครับนะ ไม่ได้มีความผิดอะไรก็อย่าเอาเรื่องเอาราวกับตัวเองแล้วกันไม่ใช่ขู่หรอกคือพูดไปนะเดี๋ยวเราให้ข้อมูลผิดอีก นะแล้วหลังๆเนี่ยขอความกรุณาจากปปชว่าอย่ายื่นเรื่องไปศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางด้านการเมืองเลยเพราะว่าดิฉันจะหมดนะครับดิฉันเนี่ยนะจะหมดอนาคตนักการเมือง นะครับข่าววงในออกมาว่าวันนี้เนี่ยนะครับนะวันที่ วันประมาณวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับนะศาลฎีการรับนะในส่วนของคดีคุณปารีณาเมื่อไหร่แล้วเป็นอันต้องหลุดหรือพ้นสภาพแน่นอนครับ นะครับ คุณปารีณาบอกอย่าบอกเรื่องนี้กับใครคือ ปกติเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยเขาก็รู้กันทุกคนอยู่แล้ว นะครับแล้วนะฮะหลังวันที่ยี่สิบสามถ้าคุณปารีณาเนี่ยนะครับโดนนะครับพ้น จากความเป็นสสแล้วเนี่ยก็เหลืออย่างเดียวแล้วครับนั่งรอฮะ รอว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะติดคุก รอว่าเมื่อไหร่เนี่ย คดีจะเป็นอันสิ้นสุด แล้วแน่นอนแล้วครับ หลักฐานคาตากันเป็นพันไร่เกือบพันไร่ขนาดนั้น จะพ้นไหมครับ มีหลายคนก็บอกว่าเนี่ยรอวันนี้มานานแล้วรอวันให้คดีมันถึงศาลจะได้รู้ดำรู้ดีกันสักที ว่าที่ผ่านมาเนี่ยใครคนดีจริงหรือคนดีปลอมหรือคนดีกำมารอวันนี้ศาลตัดสินหลังจากที่อ้างศาลกันมานานว่ามีอะไรก็ศาลก็ต้องตัดสินในความยุติธรรมคุณจะมาบอกว่าฉันผิดไม่ได้เอาแน่นอนแล้วครับวันนี้เรื่องมันถึงศาลแล้ว รอลุ้นกันไปนะฮะว่าหลังจากนี้คุณปารีณาจะรอดหรือไม่ นะครับแล้วมีคดีพ่วงกันมาเป็นหางว่าวเลยสำหรับคุณปารีณาใกล้คุก มีคนเขาพูดอย่างนั้นนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะชาวอินเทอร์เน็ตก็บอกว่าใกล้คุกใกล้คุก ใช่ครับฟันแน่นอนครับวันที่ยี่สิบสามนี้ นะครับ ทำไม สวัสดีครับจากเยอรมันสวัสดีนะครับทำไมจะไปซื้อหวยล่ะสิคุณเนี่ยแหม นะ นะคุณโจแอนจากเยอรมันสวัสดีครับเข้ามาแล้วแชร์กันด้วยเลย กดไลค์กดแชร์กันยาวๆช่วยกันแชร์คนอื่นเขาจะนะพอเราแชร์ไปนะแชร์ยาวคนละแชร์คนละกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่แชร์เนี่ยคนคนอื่นๆเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยจะได้รอใจจดใจจ่อว่าไอดอลไอดอลของเขาเนี่ยคือคุณปารีณาเนี่ยชะตากรรมจะเป็นยังไง นะวันนี้ลุงป้อมจะสงสารคุณปารีณาหรือไม่คือมันแล้วแต่คนเชียร์คุณปารีณาก็เยอะนะเอาจริงๆคนรักใคร่คนที่เป็น เอฟ ซี คุณปารีณาก็เยอะเรานี่เราเรา เราว่ากันไม่ได้นะครับแต่คนที่เกลียดคุณปารีณาก็เยอะนะคนที่ไม่ชอบเนี่ยคนที่ไม่ชอบก็เพราะอะไรไม่รู้บางคนก็บอกว่าเห็นหน้าคุณปารีณาก็ไม่ชอบซะแล้ว <laughs> นี่ บางทีต้องให้ความยุติธรรมคุณปารีณานะ บางทีนะคุณบอกว่าเห็นแค่เห็นหน้าคุณปารีณาก็ไม่ชอบซะแล้ววันนี้อย่าพูดชื่อนี้เลยมีลูกมีหลานก็จะไม่ให้ตั้งชื่อสามชื่อนี้อย่าไม่ให้ตั้งเลยประยุทธ์ นะประวิตร นะปารีณาไม่จะไม่ให้ตั้งเลย เป็นลูกเป็นหลานนะมีลูกมีหลานเนี่ยจะไม่ให้ตั้งชื่อสามชื่อนี้เลยแหม พอจะประคุณใครจะไปเล่นวันที่ยี่สิบสามเลขสามอย่าลืมกลับหน้ากลับหลังด้วยนะสองสามสามสองสองสามแล้วถ้าถูกเนี่ยนะต้องมาสำแดงในเพจผมด้วยนะใครถูกหวยนะสองสามสามสองสองสามเนี่ยจำคำพูดจำไลน์นี้ไว้ดีๆนะใบ้ไปเลยนะสองสามสามสองสองสามนะฮะเออ เพราะฉะนั้น นะครับ คุณอะไรนะ คุณอะไรนะ อะไรอ่ะที่เขาต่อสู้เรื่องคุณคดีคุณปารีณาเนี่ย วันนี้เขาเอาจริงเอาจังนะ นะเขาเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ยจะทำให้ถึงที่สุดในเรื่องพวกนี้เนี่ย จับตามองกันดีๆครับวันนี้ใครสงสารคุณปารีณาบ้าง วันนี้ใครสงสารคุณปารีณาบ้างยกมือขึ้น คุณรัตดาวันอีกคนนึงแล้วครับเป็นสี่แหมผมอุตส่าห์พูดเลี่ยงแล้วนะ <laughs> ไม่อยากที่จะไปพาดพิงคนอื่น แหมทำเป็นรู้ทัน พี่ศิระด้วยสิคุณมัจจุราศิระก็ศิระนะ บ้านทรงไทยอยู่หลักสี่ นะมีลูกมีหลานก็จะไม่ให้ชื่อนี้ว่ากันไปนะครับว่ากันไป อืม ให้ความเป็นธรรมกันนะครับนะเออนะครับ นี่เป็นสองเรื่องใหญ่ๆนะครับแล้วหลังจากนี้ก็ลุ้นอีกวันที่ยี่สิบห้านั่นเลขเด็ดมาอีกแล้วยี่สิบห้า ว่าเด็กๆที่เข้าไปรายงานตัวตามที่ศาลเขาเรียกเนี่ยจะได้ประกันตัวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้มีสี่เลขแล้วยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สองสาม สองห้า ห้าสอง สามสอง เอากลับกันไปกลับกันมานะกลายเป็นรายการ Facebook ใบ้หวยไปซะงั้นน่ะนะ <laughs> นะฮะ เออ นะเอาเอาละเอาละวันนี้เนี่ยคุณจะตั้งชื่ออะไรคุณลูกหลานคุณคุณก็ตั้งไปแล้วกันบางคนบอกฉันจะไม่ตั้งแล้วล่ะนะสามสามสี่ชื่อที่เอ่ยมาเนี่ยฉันไม่ตั้งละ นะ และไม่คิดอยากจะตั้งด้วยก็ว่ากันไปแล้วครับว่ากันไป นะไพบูลย์ด้วย เออตกลงเป็นชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเออ ไม่รู้ละจะชื่ออะไรก็ว่ากันไปไพบูลย์ไม่ไพบูลย์หรือนะฮะเป็นชื่ออะไรก็ว่าไปขอบคุณมากๆครับเข้ามาแล้วแชร์กันไปหน่อยนะ แชร์กันไปนิดนึงผมบอกแล้วรายการผมกลางๆใครจะโหนสถาบันใครจะล้มล้างสถาบันใครจะไม่เอาสถาบันหรือใครจะเอาสถาบันผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวทั้งนั้นแหละผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเพราะว่าผมไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับแล้วผมไม่คิดที่จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย กูจะไปเชื่อตรรกะของใครแบบง่ายๆไม่เกี่ยวผมก็เป็นตัวผมอย่างเงี้ย ส่วนเสื้อเหลืองส่วนสลิมจะเข้ามาบอกว่าผมจะเป็นเสื้อแดงหรือผมจะเป็นเสื้อเขียวเสื้อดำเรื่องของมึง ไม่แคร์นะครับเพราะผมเป็นคนมีตรรกะเป็นของตัวเองใครผิด ว่าไปตามผิดใครถูกว่าไปตามถูกแค่นั้นเองคุณจำเป็นต้องเชื่อใครอะโตจะ หมาเลียตูดไม่ถึงแล้วเนี่ย นะคุณจำเป็นต้องเอาตรรกะใครมาสวมหัวคุณ ฮะคุณจำเป็นต้องเอาสมองใครมาใส่หัวคุณฮะตัวคุณเองอะฉลาดพอที่จะคิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องเชื่อใครทั้งนั้นนะเชื่อตัวเองนะวันนี้ผมสนับสนุนให้เชื่อตัวเอง believe in yourself นะเชื่อตัวเองเชื่อในความคิดของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเชื่อใคร นะครับถ้าคุณเชื่อคนอื่นหรือเชื่อใครก็แล้วแต่บรรลัยฮะ นะมีครอบครัวเชื่อคนอื่นนะเชื่อคนข้างบ้าน ครอบครัวก็แตก นะครอบครัวก็ชิบหาย ไม่เป็นสุขหรอกครับ เพราะหูเบาเชื่อคนอื่นนะมันจะเป็นสุขได้ยังไงมีครอบครัว ก็แตกมีเมียก็ต้องเลิกมีผัวก็ต้องเลิก เพราะเชื่อคนอื่นไม่เคยมีสมองเป็นของตัวเอง นะไม่มีตรรกะถูกผิดเป็นของตัวเองเพราะเชื่อคนอื่นแล้วเชื่อคนอื่นมาโดยตลอดอย่างเงี้ยผมว่ามันมันไม่ใช่อ่ะนะครับมันไม่ใช่คนเราโตขนาดนี้หมาเลียตูดไม่ถึงเนี่ยมันต้องมีตรรกะคิดคิดได้เองสิไอ้ห่าไม่ใช่ใครเฮโลเสลพามึงก็เชื่อเขาไปหมด นะเขาพูดซ้ายมึงก็ซ้ายพูดขวามึงก็ขวาอันนั้นคุณไม่ใช่คนนะคุณเป็นควายนะเพราะคุณเชื่อตามเขาหมดไงเขาจะพูดยังไงคุณก็เชื่อวันนี้เขาบอกซ้ายอ่ะซ้ายยิ้มด้วยนะ yes yes no no อย่างเดียวไม่มีหัวคิดนะโอ้หลายคนนะ